มาต่อเนื่องกันที่ควันหลงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาบิ๊กแมตช์เลยค่ะ อาร์เซนอลเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมโดยเสมอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ไปด้วยที่สกอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
ครับก็เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับอาร์เซนอลเสมอกับสเปอร์ไป หนึ่งหนึ่ง แต่ว่าประเด็นสำคัญของเกมเมื่อคืนนี้คือจุดโทษนะครับจุดโทษที่ในช่วงแรกนั้นเป็นสเปอร์ที่ทำประตูตัวเองไปก่อนครับเควิเมอร์ทำให้ปืนใหญ่ออกนำไปก่อนแต่ว่าในช่วงครึ่งหลังนั้นเป็นประตูจุดโทษที่หลายๆคนบอกว่าอาจจะบางคนบอกว่าฟาวล์บางคนบอกว่าไม่ฟาวล์ครับเป็นจังหวะที่กอสซี่ไปทำฟาวล์ใส่มูซาเดมเบเล่และมาร์คเดนเบิร์กเป่าไปจุดโทษให้กับแฮร์รี่เคนสังหารประตูตีเสมอให้กับสเปอร์ไปแล้วก็จบเกมเสมอกันไป
อืม ครับ
หนึ่งหนึ่ง ทำให้อาร์เซนอลนั้นพลาดโอกาสขึ้นนำเป็นจ่าฝูงไปอย่างน่าเสียดายครับ
ครับ ครับหลังเกมนะครับอาร์แซน เวนเกอร์ผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลออกมาแสดงความคิดเห็นว่าลูกทีมของเมาริซิโอ โปเชตติโนหรือว่าสเปอร์นั้นไม่สมควรได้จุดโทษนะครับเนื่องจากมองว่าเป็นแค่การปะทะกันปกติซึ่งเหมือนเป็นการจงใจเพื่อเรียกจุดโทษจากผู้ตัดสินด้วยแต่ก็ไม่ติดใจกับผลการแข่งขันที่ออกมาแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะทางกุนซือวัย หกสิบเจ็ด ปีก็ยังบอกด้วยนะคะว่าลิเวอร์พูลและเชลซีสองคู่ปรับตัวฉกาจกุมความได้เปรียบได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนื่องจากว่าไม่มีโปรแกรมฟุตบอลสโมสรยุโรปทำให้สภาพร่างกายก็สดกว่าทีมของตนเองแต่ก็เป็นเรื่องที่ทีมต้องรับมือให้ได้ค่ะนี่ไม่ใช่ข้อแก้ตัวเพราะว่าสูสีกันมากค่ะ
ครับจริงๆแล้วอาร์เซนอลเตะช่วงหัวค่ำนะครับมีโอกาสในการเก็บสามแต้มขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้ก่อนแต่ว่าพอพลาดได้เพียงแค่แต้มเดียวก็ทำให้
อืม
อีกหนึ่งทีมที่เรากำลังจะพูดถึงนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยขึ้นได้เป็นจ่าฝูงแทน
ใช่ครับลิเวอร์พูลมีอยู่ ยี่สิบหก คะแนนนะครับเชลซีมี ยี่สิบห้า ตามด้วยแมนซิตี้ ยี่สิบสี่ คะแนนเท่ากับอาร์เซนอลสเปอร์อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับยูไนเต็ดแมนยูไนเต็ดอยู่ที่อยู่ที่ หก ด้วยการมี สิบแปด คะแนนนะครับ